สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องการลงทุนทองคำค่ะ เพราะมันอาจจะขึ้นไปสองเท่า หรือว่า double นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะมันอาจจะขึ้นไปสองนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่สถานการณ์โลกตอนนี้มันแปรปรวนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆนานานะคะ สงครามนะคะ ยูเครนก็ยังสู้กันอยู่นะคะ สงครามทั่วโลกยังมีอยู่นะคะ แล้วสถานการณ์ตอนนี้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีซึ่งขึ้นขึ้นลงลงยังไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกคนที่อยู่ที่ USA ตอนนี้กำลังคนไทยนะคะกำลังลำบากมาก เพราะว่ากันไปหมดเลยกันความเจริญเติบโตของคนที่ต่างสีต่างผิวนะคะก็เราก็จำเป็นจะต้องปกป้องทรัพย์สมบัติของเรานะคะเนี่ยความทุกข์ของคนร่ำรวยมันก็เป็นแบบนี้นะต้องหาวิธีป้องกัน แต่การลงทุนด้วยทองคำเนี่ย ส่วนมากพ่อแม่พี่น้องคนไทยเนี่ยจะรู้นะคะแต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะเดี๋ยวมาฟังกันดูนะมาฟังแล้วมาฟังมันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะคะพี่จุ๋มเนี่ยนะคะเคยทำบุญไว้กับทำบุญด้วยทองคำนะทำไป10 บาท ฝากไว้กับหลวงปู่วัดปากน้ำอะค่ะหล่อทองคำกับท่าน10 บาทนะคะก็ไอ้ทองที่แต่งงานมานะพี่จุ๋มเคยซื้อทองตอนแต่งงานนี้แค่ ตอนนั้นมาแค่25,000เองนะคะบาทละ15 กรัมเนี่ย25,000ตอนนี้มันขึ้นไป47,000ตอนนี้มันขึ้นมากๆเลยเดี๋ยวเขากะกันว่าไม่ใช่พี่คนเดียวนะพี่จะพูดให้ฟังคนทั่วโลกเลยตอนนี้เขากำลังมองดูทองคำกันอยู่เพราะว่าการที่เอาเงินไปไว้ในแบงก์เนี่ย100 บาทเนี่ยพอไปประมาณสัก5 ปี10 ปีเนี่ยมันจะไม่เหลือไม่ถึง100เพราะค่าเงินมันเฟ้อนะมันซื้อของได้น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อทองคำเก็บไว้เนี่ยนะคะมันจะมูลค่ามันจะเพิ่มมันจะสู้กับราคาค่าเงินเฟ้อได้ก็อย่างที่บอกนะคะฝากทองคำไว้กับหลวงปู่10 บาทนะคะหล่อหลวงปู่ทองคำมีทั้งหมด8องค์ค่ะตามเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นะคะตามอำเภอสองพี่น้องวัด ต่างๆนะคะที่วัดพระธรรมกายก็มี1องค์ วัดปากน้ำก็1องค์นะคะ องค์หนึ่งหนักเป็นตันนะคะที่เราทำกัน นะคะเนี่ย เราเป็นผู้ที่มีจิตใจ สละ สละสละสละทำบุญไว้นะคะเราจะไม่รวยได้ไงนะคะ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายก็ดูแลพวกเรานะคะให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทีนี้ คนพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าการใส่ทองคำเนี่ย มันเอาไปขายได้หลังจาก10 ปี20 ปีนะพ่อแม่เสียไปแล้วทองคำที่อยู่ในมือของพ่อแม่ก็ตกเป็นของลูกหลานมูลค่ามันก็จะเพิ่มนะคะ ส่วนมากจะซื้อทองคำมาเก็บไว้กันนะแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือบางที สร้อยมันขาดมั่งละอะไรมั่งละก็ต้องเก็บพวกที่ส่วนที่ขาดเอาไปขายคืนนะคะ ทีนี้ มันจะลดไปอีกเพราะว่าไอ้ค่าทองคำเนี่ยมัน ทองคำซึ่งเป็นสร้อยเนี่ยนะคะเป็นเข็ม เป็นสายสะพายเป็นกำไลอะไรพวกเนี้ย มันจะลดมูลค่าลงไปเพราะว่ามันจะต้องทำมาเป็นรูปพรรณค่ะนะคะมันจะลดค่าราคาทำเป็นทองคำรูปพรรณเราก็เอาไปขายคืนที่เยาวราชหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมูลค่ามันจะลดลงไปอีกมันยังไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเพราะมัน มีการ ฉีกขาดมีการ ลดค่า ทำเป็นทองรูปพรรณเนี่ยนะคะถ้าเป็นต่างหูเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ละประเทศเนี่ยนะคะ แต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยรวมทั้งรัฐบาลไทยเนี่ย จะต้องมีการพี่จุ๋มก็ฝอยเลยยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ชวนเพื่อนเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ว่าเราควรจะมีคือเราลงทุนน่ะเราอาจจะมีซื้อที่ดินนะคะเราก็ซื้อทองคำ มีเงินนะคะเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ย ทองเงินนะคะที่เขามาทำเครื่องประดับอะไรเงี้ยถ้าเราชอบเงินนะคะ หรือเป็น ถ้วยโหโอชามอะไรเงี้ยขันเงินอะไรเงี้ยก็เก็บไว้ได้นะคะก็คืออย่าเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนอะไรอย่างเดียวบางคนเนี่ยเอาไปลงทุน stock and share เนี่ย พอมันศูนย์เนี่ยเวลามัน stock and share ตลาดมันตกเนี่ยมูลค่ามันก็ลดลงไปแบบวืบเลยมันเล่นเอาหัวใจลงไปที่ตะตุ่ม นะคะเพราะฉะนั้นก็กระจายเงินเอาไว้นะคะถ้าอันนี้มันเสียหายเราก็ยังมีอย่างอื่นที่ยังพอประทังกันไว้นะคะยังเอา อย่าเอาเงินไว้ใช้ได้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยรวมทั้งรัฐบาลไทยเนี่ยนะคะต้องมีทองคำค้ำมูลค่าเงินบาทของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นว่าแต่ละประเทศก็จะต้องซื้อทองคำแล้วก็ไปซื้อกันที่ไหนนะคะมันก็มีหลายที่ฮั่งเชงที่ฮ่องกงบ้างละนะมาซื้อที่อังกฤษบ้างละมาซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์บ้างละ แล้วตอนนี้นะคะ บัญชีซึ่ง ถ้าเรามีเงินเราซื้อทองน่ะแล้วทองมันอยู่ที่ซูริกเนี่ย เราก็ไม่ต้อง คือไม่ต้องเสียภาษี <laughs> เคยได้ยินไหมที่เขามีบัญชี offshore offshore อะไรอย่างเงี้ย นะคะบัญชีซึ่งมันไม่ได้อยู่ในประเทศนั้นๆนะ พวกนักธุรกิจเนี่ยก็ทำธุรกิจกันเนี่ยเขาก็เอา ไปจ่ายภาษีที่มันประเทศที่ถูกกว่านะอย่างเช่น คนอังกฤษเนี่ยก็อาจจะไปเปิดบัญชี อย่างเช่นอเมซอนเนี่ยไปเปิดบัญชีที่ไอร์แลนด์นะคะไอร์แลนด์ในภาษีมันถูกกว่า นะคะ มีเพื่อนค่ะฮัลโหล มีเพื่อนมาจากอินเดีย Hello, how are you? The guy with the blue shirt, okay, about invest in gold. <laughs> Please comment. Thank you so much. เนี่ยนะคะ เราก็ มาดูกันว่าการลงทุนด้วยทองคำเนี่ย มันดีมาก ๆ เลย แล้วถ้าเป็นทองคำที่อยู่ในซูริกเนี่ย นะ เป็นการไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องเสียภาษีที่อังกฤษนะ เพราะว่าทองตัวทองมันอยู่ที่ซูริกมันจะมาชาร์จอะไรเราอะใช่ไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ เราก็ลองมาดูนะคะ ถ้าเราซื้อเหรียญทองคำเนี่ยนะคะ ที่เขามีขายเนี่ยอย่าง Royal Mint อะไรพวกเนี้ย ที่อังกฤษนะนี่คุยกับคนอังกฤษแล้วก็คนอังกฤษในคนไทยในอังกฤษ แล้วก็คนไทยที่ในประเทศไทยก็ฟังดูไว้นะคะ ว่าฟังไว้เป็นความรู้ค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราซื้อเหรียญจาก Royal Mint แล้วก็เก็บไว้ที่ คลังของ Royal Mint นะคะหรือว่า Vault นะคะในคลังเนี่ยนะคะเขาจะมีความปลอดภัยแต่เขาจะคิดค่าเก็บอะค่ะ ก็ไปเช็คราคานะค่าเก็บอะแต่พี่รู้ว่าที่ถูกที่สุดมันอยู่ที่ไหนนะพี่เพราะพี่เช็คอยู่ตอนนี้ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเก็บทองไว้ที่บ้านเนี่ยก็อันตรายนะคะถ้าขโมยเข้ามา เอาปืนมาค้ำเราเงี้ยบอกให้บอกความจริงไม่งั้นจะยิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวนะมีนะ มีนะผู้หญิงไทยซึ่งประเภทชอบใส่ทองเยอะๆเงี้ยนะพี่ไม่ใส่หรอกนะไม่เห็นเห็นไหมไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> ทองพี่อยู่ซูริก <laughs> นะคะ คือเราก็ต้อง รู้นะคะไอเหรียญเนี่ยเหรียญที่เป็นเหรียญทองคำเหรียญ sovereign อะไรทั้งหลายเนี่ยนะเหรียญกลมๆเนี่ย ถ้าเราแบบเราซื้อเก็บทิ้งไว้ทิ้งไว้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะ คนไม่ค่อยรู้มูลค่าอะไรเงี้ยนะ แต่จะเสียค่าทำเหรียญนะ6%นะคะ แต่ถ้าเราซื้อทองซึ่งเป็นบาร์นะเป็นทองเป็นบาร์เนี่ย นะตอนนี้มันตกประมาณ ออนซ์ละ3,700ปอนด์นะคะ3,700ปอนด์ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ลงมาดูกันว่า มันมีวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่พี่ชอบนะ ที่พี่ชอบเนี่ยพี่ชอบ credit card ซึ่งลิงก์กับ ทองของเราที่ซูริกค่ะ แล้วเราใช้ credit card อันเนี้ย ไป เที่ยวที่ที่ไหนก็ได้ในทั่วโลกเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ที่สวิตเซอร์แลนด์มันก็แลกให้เป็นเงินซูริกนะคะไปที่ดูไบมันก็แลกเป็นQatari Rial นะคะ Qatari Rial เนี่ยค่ะ เพราะว่าคนชอบไปเที่ยวดูไบถูกไหมเราจะไปซื้ออะไรมันก็ต้องแลกเป็น Qatari Rial และอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันต่ำมาก ๆ เลยนะคะเขามีค่าธรรมเนียมเก็บของเรานี่แค่ 0.24%นะคะต่อปี แค่นี้น้องลงไปเช็คนะ ที่อื่นเก็บมันแพงกว่านี้นะคะ ถ้า เรา จะซื้อขายอ๋อ สวัสดีค่ะ Hello, I can't read Sanskrit or your language, Indian language. Sorry, the guy with the blue shirt, okay? I'm fine, thank you. You must write your name in English. <laughs> I can't read Sanskrit. My name's Sopit, okay? Sopit is Sanskrit, but yeah, I know you are from Bangladesh. I'm teaching people in Thai and probably in English, okay, about investingold. All right, guys, thank you for coming today. All right, I'm gonna continue in Thai. All right, if you're interested in gold with credit card link. I know, okay. Manam, Manan, Man, Manam, Manan, Manan, Maman, Maman, okay, Maman. Thank you so much, Maman. Right. You are very smart man. <laughs> I bought a lot of dry fish from Bangladesh, okay? I have uncle in Iqbal shop. <laughs> A lot of more Uncle Mohammed sell fish to me. All right. I will carry on in Thai, darling. If you're interested in credit card link with gold, yeah, in Zurich, Switzerland, let me know. <laughs> All right, I will carry on in Thai if you don't mind. Okay, thank you. เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากทราบว่าไอ้ credit card ที่มันลิงก์กับ สมมติเราซื้อทอง 5,000 ปอนด์สมมตินะ เราซื้อทอง 5,000 ปอนด์เราก็จะได้ credit card อันเนี้ยมานะคะถ้าเราซื้อเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้ card เป็นทองคำเลยนะคะ card เนี่ยเป็นทองคำแล้วเอาไปซื้อของที่ไหนทั่วโลกได้เลย เพราะมันจะแลกเปลี่ยน เป็นเงิน currency ในแต่ละประเทศที่เราไปเที่ยวนะคะ <laughs> Oh, thank you, thank you, Maman. Okay. All right. If you guys interested, ask me, okay, in English or in Thai, for Indian language or Urdu or Punjabi or maybe Urdu. I don't know what's your language, okay? I need to learn more. <laughs> All right, Maman. Thank you so much for coming and join me today. If you're interested, ask me and I will send the link, okay? For investingold in Zurich, okay? And with the MasterCard, and you can spend money in any country. All right. Thank you so much. โอเคนะคะ ถ้าน้องคนไหนสนใจนะคะ อยากจะหาวิธีการลงทุนทองคำอย่างปลอดภัยนะคะแล้วสะดวกสบาย ทุกครั้งที่เราจะใช้เงินเราจะขายจะซื้อเนี่ยเราไม่ต้องวิ่งไปเยาวราชนะคะ เราไม่ต้องวิ่งวิ่งไปเยาวราชนะคะ เรานั่งอยู่บ้านเราก็ซื้อทองเพิ่มได้นะคะ เราจะเดินทางไปที่ไหน credit card อันนี้มันก็ใช้เป็นเงินสกุลนี้ได้ โอเคนะคะสำหรับพี่จุ๋มก็ทำบุญไว้กับหลวงปู่นะคะ ทองคำ10 บาท ตอนนี้ถ้าว่าก็ว่าแล้ว10 บาทตอนนี้มันก็คงขึ้นไปอีกประมาณ 30%จากหลายปีมาแล้วนะคะ หลายปีมาแล้ว ก็การทำบุญเนี่ยนะคะ เปลี่ยนจากทรัพย์หยาบให้เป็นทรัพย์ละเอียดเนี่ยนะคะ เป็นหลวงปู่ทองคำเนี่ยคนก็มากราบไหว้เนี่ยนะคะ เราก็มีบุญเยอะแยะบุญนี้ก็เปลี่ยนเป็นความสุขความสำเร็จทั้งหลายนะคะ ก็บอกไว้เถอะ แม้แต่การเดินทางไปโลกหน้าเราก็ต้องมี credit card ซึ่งเป็นสกุลบุญ โอเค Alright, thank you. I wish you well, okay, and prosperous life in the turmoil time, okay, about the war, about disease, about earthquake, yeah. <laughs> Be connect with เพื่อนๆก็อย่าลืมไป connect กับมามันนะคะไปช่วยกันดู Facebook. Help each other, มามัน Okay, comment, like, click like, click comment, help each other to become rich together. Alright guys, thank you for coming. แล้วก็พี่ก็ขออวยพรนะคะ ให้น้องทั้งหลายก็มีทรัพย์สมบัติติดเนื้อติดตัวพยายามทำบุญนะคะ มีน้อยก็ทำน้อย ถ้าเราใจเลื่อมใสเราก็มีเยอะไปเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจ credit card ลิงก์กับทองในซูริกนะคะ ในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไม่ต้องเสียภาษี <laughs> บ๊ายบายค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ บ๊ายบาย <laughs> แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ